ให้นวด ให้นวดได้มามามาปานนี้ไป โอ้ยให้ห้องทกเตะพี่น้องเลย แกงก็ใช้น้ำหลายๆจังหน่อยพี่น้องเลยจะได้จะได้อันนั้นพ่อกันอุ้ยบ่หมายถึงแกงน้ำลายบ่แม่นเอาน้ำบ่ แกงนะพ่อบ่
เข้าแล้ว
พ่อคนบ่ อืมผู้ โต๊ะนั่งบ่พอกันบ่นี่พี่น้องเอ้ย ยังนี่
อาบน้ำแกง
ตาย อ้าวน้ำแกง
อ่าพอแล้วพอแล้ว
ป้าลุงบุญเฮ็ดพิลึกดอกอันนี้ข้าวติ๊บบักไง เนาะพ่อเพิ่นจะเอิ้นหาข้าวเช้าๆแค่อยู่น้ำลุงบุญพี่ โอ้ย
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวนี้อะไรเออผมเป็นพญา
พี่ปอบบ่กินมันบ่ตายหรอกครับ
บ่ตั้งเว้าแล้วพี่ พยุดดีๆเนาะคนเฮานี่แกโอ้ย
เออมันบ่ตายแล้วก็บ่มีแนวมาซ้ำ
สภาพนะ บ่ตายแล้วคนลุงบุญมากินสิกว่าบ่สิกว่า
เออเข้าใจว่าขาดก็บ่ตายอันนี้
เลยอ่าอ่าผู้แขนปัตเตอร์อ่ะ อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะขึ้นเฮือนใหม่ก็ทำคุณ
อืม
อยู่ดีมีแฮงเนาะนอนรับฝันดี
ว่าขึ้นเดือน
อ่า
บุญสงกรานต์พูนจะขึ้นบ่อยู่
มีแต่ซ้ำนี่แหละ อ่าอันนี้ของแมงเชอร์พี่น้องเอ้ยส่วนอันนี้ของเบาเล่าว
มันจะคักเลยว่าน้ำในเลยเนาะ
อ่าน้องชายเนาะเพิ่นฝากมาเพิ่นยังบ่ได้โอนมาซ้ำนะ
เรา มาลาวสาวไทย
จะว่านั่นนะ
ย่าน
จะได้ชื่อว่ามาลาวสตูดิโออีกแล้วฮะ
แล้วบอกชื่อติอันแรกขอยเกี่ยวว่าอันว่าว่าลาวนั่น
บ่เนาะบ่ละเออบ่ บ่ลาวสาวไทยแม่น้องไอติมพ่อน้องไอติม
เอ อ
ฝากมาขึ้นเฮือนซอยโดย
โดยเขาบ่เข้าใจหลายเด้ อเนาะ
อันนี้ของข่อยนี่อันนี้ของน้องนาง
ตลอดเลย
ของน้องนางอันนี้เอา น้องนางเบอร์เดียว้
โดย ได บ่ได้บ่
เท่านั้น
อืม
มีแต่ของน้องรัฐ
เออ
พอน้องนางปลูกกันดิพอแล้ว อ่าพี่น้องเลยเนาะ ตัดภาพมา คลิปนี้ เป็น อ่าขั้นตอนเตรียมกับข้าวกับน้ำแล้ววันนี้เนาะพี่น้องเอ้ยย่อข้าวย่อน้ำพี่น้องเพิ่นแหละเพราะว่าทางนั้นก็ยังผูกคงผูกแขนอยู่เนาะ ทางแม่น้องเชอก็ยังบ่ได้ผูกพี่น้องเอ้ยให้พี่น้องเพิ่นผูกก่อนทางเฮามาเตรียม อ่ามาเตรียมของอยู่ของกินก่อนเนาะมื้อนี้ก็สิมีเมนู อยู่ สอง สองอย่างเนาะตู้อ่ามีลาบกับแกง ลาบหมูแกงไก่ โอ้โหสิย่อข้าว
ตลาดตรงตัวนี้ยังหมดไหลเก็บค่ายค่ะ
อืม <laughs> โดย อ่ะมาผู้สิย่อข้าวก็มาแล้วพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้อง้เนาะ
โอ ย
โอ้ยบ่มีเหือมีแห้งได้ยอเข้ากันเนาะเอาพอชิมก่อนบ่ได้บ่เนาะ
สบายดีสวัสดีอีกรอบเด้อพี่น้องเลย ต้องมาดุงตุงติงกันเลยดิ
เออ
นะเราไม่ตู้เราบอกให้ซิมอยู่เรา
บ่เอ้า
<laughs> เราแบบอยากจักอ่ารสชาติก่อนออกไปเสิร์ฟเราอะ
อีแก้วมันยังบ่ได้แปลงซ้ำบัดนี้จักรสชาติบ่
ตายโรดไปพ่อจังมิน
อยู่ใช้จะหมดเพลงเกี่ยว
เนาะ
เนาะกายัน
เออ
แปดเก้าโมง
<laughs>
ตื่นมาเช้าแล้วมันเขาแต่
อ้าวเพิ่นตื่นแต่เช้าได้เพิ่นหนึ่งข้าววะแต่ตีหนึ่งตีสองพู้นวะ
เบิ่งก่อนเด้อ
เออมันก็อยากว่าขาดเค็มนิดนึงก็ได้ก็ได้
อ่า
ข้าว
เนาะ
ต้องมีข้าวนำเด้จัง
เด้เพิ่นจกมันนวดอยู่หั่นน่ะ ฮะทางนั้นก็จกข้าวพี่น้อง
มีมะนาวตักนิดนึง
มักนาวเฮาเบิดบ่หรือว่าจังได
ที่ไป
เป็นไงพ่อ
เอาตีใหญ่เด้อ
เอามันก็อิ่มแล้วได้แค่นี้
อิ่มแล้วจะได้มีแฮงยกกระโตกย่อผ้าขาวให้หมู่วะ
ข้าวอ่ะ
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
นั่นเด้อซะ
ขาดหยังเนาะ
ตักขาดยังใส่ยังใส่ไหมที่มึงรู้ขาดยัง
ขาดชูรสจัก ขาดรสอูมามิจัก
ขาดยัง ขาดรสบ่
อืมแซ่บเลย
แซ่บเนาะ
ใส่อีกแต่มันว่ามันเป็นเข้มไป
เนาะ
เออ
เอาเอาอีกนิดนึงก็
เอาโอ้เบอร์เอา
มายังอีกหน่อยนึงอ่ะ น้ำปลานะโอ้ยยาเด้อซะเด้อ พอน้องเชื่อเพิ่นกินเค็มเด้
เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นมาเค็มบ่
เออห่าง
บ่เป็นเห็นบอกไหมเราสิเป็นโรคไต
อืมอ่ะแซ่บละ
อ่า
แซ่บกับแกงเอาเอง
ยาแล้วเบิดแดดเบิดถึงว่าสองห่อเลย
งาน ไปเป็นว่าสองห่อเลยล่ะป่ะพี่น้องเอ้ย
แล้ว
แซ่บแซ่บ
ตุ้ยคำข่าวจะคำก่อนยังไปเสิร์ฟเนาะ
น่ะใส่ถ้วยตุ้ย
นี่เลยจ้ะแกงบ่ตัวน่ะตู้คนมึงดูหา
นี่แกงไก่ตัวนี้น่ะ
ไก่ใส่หม้อ
ใส่
แกงไก่ใส่หม้อ
เด้เห็นบ่
โอ้แกงไก่ใส่ผักใส่หยังเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ครับอืม
มีหมักฟักบ่คือคือบักหุ่งอะนะ
เนี่ยผักอันหญ้าไปจักอันนั้น
หัวสิไข่บ่น่ะมันยังอะนะอ่าที่เถอะมาเป็นก้างเลย
ใส่
มีอยู่มาผักกลางปลาไปไหน
มาลายไปไหนติ
เปื่อยไปไหน
ข้างแล้วข้างอีกพี่น้อง
น้องนี่กับพี่น้องเฮามาจกข้าวจกน้ำเฮ็ดกับข้าวกับน้ำซอยกันพี่น้องเอ้ยไปซะเดี๋ยวเตรียม
เบิ่ง
คันแซ่บแล้วก็พี่แต่เตรียมตักใส่ถ้วยใส่จานได้ปะ
กิน
พี่น้องเอ้ยเตรียมตักกันได้เนาะ
เป็นนัวแบบชื่อว่าคือเห็นอารมณ์
ไป
ใช้อารมณ์ใช้อ่ะ
เด้อเพิ่นถ่ายเด้อ
อ่านแล้วหรอบ่ ค่ะ
ไป
เอาเข้าไปก่อนเอาเข้าไปอันน่ะล่อเพิ่นก่อน
เอิ้นเอิ้นเอาเด็ก
พักกระสอบเลยเอิ้นเผามาแล้วละมัน
ถ่ายย่อเขาเพศคุณบ่ว่ะ
ถ้าได้ผูกแขนแล้วก็เอาใส่กันพวด นะบ่บ่จันว่าเองนะนี่ ยึกเด้อ เอ้ยเสแมนเนาะ อ่ะผู้ก็ชอบพักอยู่นอกผู้
แม่ต้องถามเลยไปส่งไปใช้เบิ่ง
ตอนมะขามมันเปื่อยน้ำล้างมันจากสุ่มเลยเนาะ
อืม
ใจเย็นใจเย็น
เย็นขึ้นน้ำลวกไก่บ่
ใจเย็นขึ้นน้ำลวกไก่ตู้ว่ะ
เย็นขึ้นน้ำลวกไก่
อืม
เขาเขาเพิ่นมีใส่ไปซี่เด้
ใส่ถุงพี่น้องเลยเนาะ ไป
ใส่ถุงมันแห้งใส่ถุง
อืม เก็บเข่าไปก่อนพี่น้องเลยเลี้ยงเข่าไว้ก่อนเนาะในจังตักแกงกับลาบไปน้ำรังพี่น้องเลยใส่กระสอบนะโอ้ยแม่แจ๊กนะแบกกระสอบพักมาด้วย แบกกระสอบพักด้วยเจ้านะ
ใส่กระสอบ
โอ้พี่น้อง
กระเป๋าลำ
แล้วตู้เรือไปเด้อ อ่ะพี่น้องเลยเสิร์ฟเข่าก่อนจังเสิร์ฟของกิน นี่แหละ แบกเลยแบกเลย โอ้ยเฮ็ดของเพิ่นนักแหละลุงบุญนี่ พี่ลึก มึงเนี่ยถ้าได้กินข้าวได้เนาะก็ได้พ่อหย่อมอยู่แล้ว ได้ปะ
แม่รุ่นสั่งข่าวนี้มีอย่างช่วยว่าวะ
เฮ้ยบืดนุ่นเลย บืด
คำตอบมาบูมี่
เลย กระสอบดำเลยวะ สอบพัก เอาพักกับอันเข่ามาเอาเดิบก่อน มาอุ่นใจก่อนนะนะ
มาเป็นอาหารว่างก่อน
เพราะเป็นอาหารว่างนะ
พักก่อนได้ครับ
กับหลัง
พักก่อนเนาะ
ผู้ทงผู้ทง ใช้บรรยายข่าวท่านนี้ก่อนบ่อยู่บ่ข้างนอกก่อนบ่ไอ้ อ่ะ อืม โอ้ยพี่น้องเลย ยายพักยายหญ้าก่อน ยายเข่าก่อน คือสีเย็นๆเนาะบรรยากาศนี่ พอดีด้วยถึงมือด้วยพี่น้องเลย ฉันมามือห้อนนี่โอ้ยคือจะอยู่กันลำบากเพราะพัดลมพัดเล่มกับบ่มี สาดกับบ่ทั่วเทิงกัน เออนั่งพื้นเลย เดี๋ยวมาอีกเข่าเดี๋ยวมาอีกเด้อ โอ้ญาติเข่าเรื่องคิดจังเลย เดี๋ยวเข้าไปอีกนุ่นนุ่นทางนั้นนุ่นโอ้ไปเดินนะว้าวเข้าเข้าอ่ะฉัน
เข้าเข้าว่าเข้าเข้า
เนาะม่วนดี ไปกลับอันเนี้ยแล้วบ่ เอากลับมาบัดนี้เนาะ กลับมาแล้วกลับมาแล้วพี่น้องเอ้ย ยังมาอยู่ข้าวยังสิมาอยู่ อันเด้อไปเอาข้าวให้เพิ่นก่อนพี่น้องเลยเนาะเอิ้นข้าวกันแซวอยู่บะนี่เอาก่อนเด้อ มาส่งต่อกันมา มวย ขอข้าวเพิ่มอีกเด้อ ย่านพาล่มเด้พี่น้องเลย ล่มแล้ว ไปนี่บ่ นี่ก่อนบ่เอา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 นี่ก่อนอ่ะเอากระตุกอันคืนเด้อ <laughs> ยังจะไปย่อยอีกวะเลยพี่น้องเลยอ่ะ ไปไปไป จักสิทั่วถึงทั่วพ่อกันบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ มีมุกให้ห้อยบ่เอ้ยนี่ <laughs> ใส่ อ่ะ โยนเข้าไปกูสิฆ่ากันแน่ครับบ่ทัน พาคนกลัวสิดอกยังย่อไปอยู่กะ ใจเย็นใจเย็น ประมาณว่าผูกแขนแล้วเลยแบบทะเลาะเลยนะตุ ไม่ครัวเพิ่นเอาน้ำบ่ทันเลย ไอ้นี่จะถ่ายอะไรดูดะ ไปมาย่อมานั่นนะให้ห้องท้องแตกแล้วอยากกินข้าว ให้นวด ให้นวดได้มามามาตอนนี้ไป โอ้ยให้ห้องท้องแตกน้องเลย ยันของนี่ร่มกับพี่ ไปค่ะ หายไปเลยไม่ได้เลย น้องไปห่วงได้ละสินะ
มานี่ป้าโตแรงเมื่อเลย ไม่ได้เป็นห่วงหรอกเป็นห่วงแกงไก่
เอ้ย เป็นห่วงแกงไก่เลย เนาะอันนี้นะอันนี้ ใช้ทีมจะเข้าไปได้ เออเมีย แล้วเราเมียกันเออกระทึก พักมันเอาไปวัดสอบนึงเท่านั้น ตักไว้เด้อแม่ครัวตักไว้เด้อแม่ครัวไม่ได้กินให้อีกแล้ว
ใช่มุกหนึ่งเลิกข่อยเด้อ
โอ้
อยู่เนี่ยเจ้าน่ะ
มุกหน่อยหรือมุกใหญ่
มุกใหญ่แล้วบอก
ไอ้ไม่ตุ้ยทำสิ
ข้าวของนี่แหละเออเออข้าวของนี่แหละ
บ่ได้ดอกไม้นั่นออกเนาะมันยันของไม่ดอก
ข่อยยันของไม่นี่แหละข่อยนะ
ยังอยู่หรือบ้าเนาะพ่อกันอยู่หรือบ้า บอกเพิ่นแน่ว่ายังหลายอยู่บ่ต้องใจร้อนเด้อ
โอ้ยบอกแต่มุกไม่ได้
เอ้าย่านเพิ่นแบบว่าย่านบ่ได้กินเด้มันเอิ้นใจเฮาไวๆ มันสิคว่ำบ่ พักเราอยู่ใกล้เนี่ยมาสุ มาเด้ออันนี้เด้อนี่นี่ตักกันนี่ หลายเด้อ
จานนี้ป้า ถ้วยอันนี้มันกระตักเองเลย
แกงถ้วยนึง แกงก็ใช้น้ำหลายๆจะหน่อยพี่น้องเลยจะได้จะได้อันนั้นพ่อกัน อุ้ยว่าหมายถึงแกงน้ำลายไม่เอาน้ำบ่
ไม่ได้น้ำได้
มีแต่น้ำแล้วนี่ ส่งต่อกันส่งต่อกัน พอแย่งของรุ่นได้บ้างเด้อ พอพอพอ พอคนนะบ่ ที่เหลือไว้ตัวมุกบ่ มากันมา มาไป ไป ไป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 
พาเพิ่นนั่ง
มามามา
เพิ่นอยากไปเพิ่นอยากเป็นแขกกันแล้วบัดนี้
เออเป็นแขกไปเป็นแขกก่อน
อยากเป็นแขกกันแล้วบัดนี้นะ
ทางนี้บอวางเลยไปเป็นแขกกัน ให้พักนี่ เออขอบใจน่ะให้นี่จับให้พี่น้องเลย นั่งอยู่บ่
ตักไปตักไปตอนไหนตู้ ตักแน่นอนนะ
ตักในตอนไปเสิร์ฟแขกเดือแต่น้ำไว้ให้แม่ครัวบ่
ไปเต็งแล้วอยู่บ่ได้
ตายแล้วเนาะ ไม่ได้มาแล้วจำเข่าได้เฮา
นั่นแหละจะว่ามัวเมื่อให้มาวะว่าคือคนเข้านี่แหละวะ
<laughs>
พอได้ได้ค่ะ
พ่อพ่อกับเบิ่งก่อนเนาะ เพื่อบางคนท่านได้มากับมีนะเป็นคนสวย เอาไว้เลยเด้อ
บ่ได้ว่าพ่อได้จะยังแบ่งอยู่
คน เออโอเคจ้ะ ทางในยังไม่ได้ว่ะย่อไปอีกจะตักมาโดดปะตักโดด ตักยาวๆเลย <laughs> มีแต่พ่อขออยากไปมุกดิ เจ้ามานำมื้อนี้เพิ่นมาลุดหนองจ้ำบ่
ไปจะมาทำกันสมาชิกขาอยู่ได้
เอ้ยเพิ่นมาจกหนองซ้ำเพิ่นจงไว้ให้แขกเพิ่นได้ห่ะ ทางในก็ เอาเข้าทางในผู้ใดมามาย่อมาย่อมา พอแล้วบ่พอแล้วบ่
แกงมันด้วนเลย
หมายถึงว่าแกงนะพ่อบ่ <laughs> พ่อคนบ่ ผู้ โต๊ะนั่งบ่พอกันบ่นี่พี่น้องเอ้ย ยังนี่
น้ำแกง
ตาย อ้าวน้ำแกง
พอแล้วพอแล้ว
ป้าลุงบุญเฮ็ดพิลึกดอกอันนี้ข้าวติ๊บบักไง เนาะพ่อเพิ่นจะเอิ้นหาข้าวเช้าๆใช่อยู่แล้วลุงบุญพี่ โอ้ยทางในเพิ่นเอิ้นหาข้าวฉะนั้น ผู้ อันนี้จังว่าเพิ่นว่าว่ากินประเสริฐเนาะ กินประเสริฐพี่น้องเอ้ย กินแนวแซ่บแล้วมันอยู่ประเสริฐอีกแล้วว่าไงล้างโต๊ะแห้งประเสริฐคัก อ้าวกินเสียบ่น้ำพิงกินบ่ สองคน คักแล้วว่าลงมึงอยู่ คักอยู่ลงเบิ่งว่ะ <laughs> ใช้ลูกเต้าเจ้าเลยสะ เอิ้นมากินข้าวกินน้ำน้ำบ่อนี่เอิ้นมานะแม่ ผูกแขนคนเดียวเอิ้นมากินบัญชีบัญหาด้วยได้หมูมาเอิ้นมาด้วย เอิ้นมาเด้อ
เอาเอาผักไม้นะน้ำน้ำ
เอาพี่อันพักน้ำถุงกระสอบดำมาลูก เป็นยังไงแกงอย่างสีส้มๆเนาะมะขามเปื่อยมหลัง ไม่คั่วหลายเลยว่าสิว่าสามไม่คั่วก็หลายไม่คั่วมันบ่แม่นสามไม่คั่วคือปลากระป๋องนะ
จับจุดบ่ได้
จับจุดบ่ได้แต่ว่าคันแซ่บแต่ไผก็อยากมีส่วนนะคันบ่แซ่บหรือว่าใดๆนี่ก็มึงนั่นแหละมันนั่นแหละนะแบบนั้นสิเป็นนั่นน่ะ หลายเด้เออ คันว่าบ่แซ่บเดี๋ยวสิว่าหลายไม่คั่วคันว่าแซ่บก็มีมีดอกคนหนึงอะเออชื่อขึ้นมานะ กันนี่แหละ มันสิเป็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยไป จักหาซิมเบิ่งอยู่กินนี่ซิมเบิ่งลาบหมู กับซิมแกง
แม่นบ่ชิมนะ
ซิมซิมว้าวข่อยก็จะไปกินตอนไหนข่อยก็ยอมใจเจ้าเนาะเพิ่นว่ากันเลยข้าวแท้
รักกิน
รักกินเออโว้ยบ่ได้ตีห้ากันนี่ก็รอบสองได้สมบูรณ์ว่าแปดโมงเก้าโมงได้พี่น้องเลยมาได้แม่ แซ่นะพ่อน้ำพิงไงจ้ะ อ๋อเพิ่นได้กินน้ำเจ้าภาพใหญ่เด้เพราะว่าลุงเพิ่น
คือส่งสิกินหน่อยเนี่ยทางนี้
โอ้ยอยากกินพี่เจ้ากินหน่อย
เออมึงนี่อยากจ้ำเพิ่นน่ะ
ฮะ
พิงอยากจ้ำพิงบ่เพชรบ่ดุ น้องชาน้องชาเอาไปดอกมาน้ำพิงเลย
เข้าไว้
ไว้ไว้ไว้มาเบิ่งแน่น้องพิงจ้ำมาไว้ มาพี่พี่มากินน้ำแกงนะมากินน้ำน้ำแบบนี้ไหมน้ำหวานนี่ไหม ไป ดินนะ คือไผ่น่ะพ่อแม่แล้วอยู่พี่มันคือไผ่ แม่มันคือแต่ปากบ่ สบายดีป้าดุ้งนะลูกละสบายดีเดี๋ยวไปขึ้นมานะพ่อ
เมาแท้นี่ฮะ
คือไผ่มันก็คืองามคือแม่หล่อคือพ่อแหละ เขาทั้งพ่อทั้งแม่ ย่องเอาเลยพี่น้องเอ้ยบ่ป้าลุงบ่มี แต่บ่ย่องลูกตัวเองจักสิย่องไผย่องน้ำพิงก็บ่แม่นลูกบ่ได้ย่องพิงก็งามอยู่บ่แม่นลูกเฮา
ไหนน้อง ตะกู้ตะกู้
พ่อแหละ ตะกู้ตะกู้คือน้ำพิงนี่ลูกนั่งน้องลูกละ เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำหวานมาให้ก็ได้สิเด้อให้แม่เปลวกินเด้อ
น้องน้องตึม
เชื่องบ่ เฮ็ดเชื่องเชื่องเอ้าบ่พาออกมามันสิทันหมู่บ่อยู่ทางในผู้ เงาะเป็นเป็นพกอยู่จักนี่แม่เปียว หาน้ำหวานให้เพิ่นกันน้องน้องจ้อยเอาจอกให้แน่ เป็นจังได แซ่บอยู่บ่ไอ้ดิ แซ่บอยู่ติ โอ้ อีนายนั่นเอิ้นเอาเอิ้นเอาอีนายนั่นบ่รถหุ่นบ่น่ะบ่ บ่เฮ็ดเอิ้นเอาก็ได้เข้าหูแล้วบ่รถหุ่นบ่ไงสิเรื่องน่ะบ่ เขาลดหุ้นในช่วงนี้น่ะ ไม่ได้ลด โอ้ยมีอย่างเทพลดพวกเราพี่น้องเลยไม่ได้ลดจักนี่ โอ้ยเนาะ แต่ป้ามาเนี่ยตุกนึง
ไอ้เต้าไปเอาไม้ป้าไม้เลยลูกเอาขวดง่าย
เลย
มันเย็นกินนะกัน
กดใหญ่กดน้อยเอามาซูมูกินไปแล้ว เอาเอาเปลี่ยนมันน้ำส้มครับเต้อะ
กินบ่กิน ทางในพี่เอาทางใน
ฮะ เออ แซ่บนัวอยู่บ่พี่น้องแซ่บอยู่บ่อนุนเสาเงิน แซ่บอยู่บ่ โดย เจ้ามานี่สบายบ่ได้มาเนาะพอเฝ้าห้านเนาะ อันนู้นก็เป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ดีๆก็ไปเรียกเป็นแขก โอ้ยเด็กเสิร์ฟได้กินลายได้นุ่น ใช่ไหมเด็กเสิร์ฟได้กินนั่นว่าน้ำจักติตักมาเสิร์ฟว่าเดี๋ยวดิ เอาเซิร์นแซ่บเซิร์นแซ่บเลยเลย เลยพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอา เดี๋ยวสุดท้ายเพื่อนจะไปผูกแขนอันปะตื้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีทั้งน้องนางเนาะน้องสาวเนี่ยพี่น้องเอ้ยกับไอ้อันบ่าวเล่าวเนาะ น้องชาย น้องสาวน้องชายที่อยู่ฝั่งไทยแหละพี่น้องเอ้ย ฝากเงินมาผูกแขนปะตื้อขึ้นเฮือนใหม่เนาะเดี๋ยวท้ายๆเพื่อนแหละแม่ช่วยช่วยผูกแขนเพื่อน ใส่ผูกเลยว่าสันมาพี่ มันชนมุนนี่ มาเออไปก่อนยายก่อนค่ะ อิ่มนะบ่ เฮ้อ
ทั้งลูกทั้งห่อเนาะ
ขอน้ำเพื่อนเนี่ยเมื่อให้แม่เฒ่าดุมแล้วตะบุกระ
เออ
เออ โดย
หมู คนกินบ่ กินเจ้าบ่
เข่าไอ้จ้ะเข่าคือเบาแล้วหนึ่งบ่เข่า เรียบร้อยโอ้หยัดเรียบร้อยเลยว่าโยกชื่อได้นี่ <laughs> บ่ได้ว่าโยกชื่อว่าบ่เข่าว่านะ แล้วเนาะแล้วยัดแล้วพี่น้องเลย ไม่โอนก็หากันมา อืม อืม ก็บ่ทันแล้วอย่างเงี้ย
เออขึ้นมาอ้วนดิ บอกว่า
เอาไว้ กินวัดป้าแล้ว แต่คือว่าลาบหมูจะมากินดอกเราจะลดหุ่นเดี๋ยวนี้นะเขาจักอยู่
หมูอ้วน
ไดเอทเดี๋ยวนี้นะ
อ้วนนี่เนาะ ลาบหมูอ้วนเนาะ
เพราะว่าเปิดแล้วถ้ารอเจ้าอยู่นี่ ตอนนี้กินข้าวกันชาวบุญเนี่ยเต้น พี่น้องเลยมาผูกแขนทางลุงเตอร์กับป้าเตอร์ก่อนใช่อ้าวคุณเทิงบ่คุณนะนั่งลุงตุ้งตุ้ยผม ลุงบุญ บ่แดดปานไหนแบบพอดีบดบดบ่นี่
มีแฮง
มึงก็เบ้านะ เชื่อแล้วอะไรนี้มึงก็เออกูนี่เป็นพยาธิ
อ่า พี่ปอบบ่กินมันบ่ตายหรอกเฒ่า
โอ้ตั้งเว้าแล้วพี่ ไม่หยุดดีๆแล้วคนเราเลยแกโอ้ย
เออมันบ่ตายแล้วมันมีเมียมาซ้ำ
สภาพนะ บ่ตายแล้วคนลุงบุญมากินสิกว่าว่าสิกว่า ว่าแล้ว
อ่าไอ้แม่ตั้งตั้งน้ำ
เฮ้ยอ่ะนี่ของค่อยนี่ของค่อย
อยู่ดีมีแฮงไอ้เฒ่าเอ้ยกูก็เว้าหยอกได้
ปัตเตอร์มาทางนี้ปัตเตอร์ อ่าเดี๋ยว
อ่ะ อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อทางนี้ก็ได้เฮือนใหม่เนาะ
เออเดี๋ยวเราตั้งไว้ดู
เออนอนอันว่าอันนี้เลขร้อยล้านก็เอาปันกันได้เด้อเฮ้ยเนาะ
เอาแม่งเชื่อมา
เลย อ่ะ
มาทิ้งเอาเอาแม่นบ่
ไม่ใช่ ทิ้งอะไรล่ะ
เออ
ทิ้ง
คือคือสีเน่าเลยได้
ทิ้งหมายถึงว่าทิ้งไปเลยเหรอ
โอ้ยเนาะ
ทิ้งไปเลยได้
มามา
ทิ้งไงด่าวะ
ยัง
คนไทยฮะ
เชื่อผูกแขนอ่ะ เลยอ่าอ่าผูกแขนปัตเตอร์อ่ะ
หันให้ไปแล้ว
อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะขึ้นเฮือนใหม่กับคำคูณ
อืม
อยู่ดีมีแฮงเนาะนอนรับฝันดี
ว่าขึ้นเดือน
อ่า
บุญสงกรานต์พูนจะขึ้นบ่มันจะคักในวัดน้ำในเลยเนาะ
มีแต่ซำนี้แหละ อ่าอันนี้ของเมนเชอร์พี่น้องเอ้ยส่วนอันนี้ของเบาเล่าว อ่าน้องชายเนาะเพิ่นฝากมาเพิ่นยังบ่ได้โอนมาซ้ำเด้
เรา มาเล่าสาวไทย
จะว่านั่นนะ
ย่าน
ฉันชื่อว่ามาเล่าสตูดิโออีกแล้วฮะ
เราบอกชื่อดิอันแรกขอเกี่ยวว่าอันว่าว่าลาวนั่น
โอ้เนาะบ่ละเออบ่ บ่ลาวสาวไทยแม่น้องไอติมพ่อน้องไอติม
เอ อ
ฝากมาขึ้นเฮือนซอยโดย
โดยเขาบ่เข้าใจหลายเด้ อเนาะ
อันนี้ของข่อยอันนี้อันนี้ของน้องนาง
ตลอดได้
ของน้องนางอันนี้เอา น้องนางเบิดเดียว้
โดย ได บ่ได้บ่
เบิดเท่านั้น
เรื่องของน้องรัฐ
เออ
พอน้องนะผูกกันเด้พอแล้ว โดยอยู่ดีมีแฮงเด้
โดยโดยเขาบ่เข้าใจหลายเด้ออยู่ดีไม่แห้งคือกันเนาะ
อ ไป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 เด้อไปกินข้าวได้บ่
ไปไปเยอะเบิ่งเบิ่งไปย่อคนแขกคนเพิ่นบาดนี้
โอ้ยมีแต่เมื่อแล้วเบิ่งนี่ทางหลังแล้วบ่
เออ
บ่ไม่ต้องเมาไม่ต้องเมาไม่ต้องเมา ไม่ต้องมาเลยของไปตู้เสีย อธิบายมาของไฟของเลยนะ
อัน
ต้องพูด
ว่างๆก็บอกกันสาวจันทร์มาหานี่เด้อ
เออเออหัน
เออยังบ่แล้วเลยสิน้อง
ของไปตู้ของไปตู้ถือ
เราให้ผักเมืองเน่นอืมให้ไปอยู่กับไปอยู่แน่
เฮ้ ย
เอามุกข้างหอพี่น้องเอ้ย
เกือบเพียเอ้า ตายรูดป่านี่เกือบเพีย
ได้เพิ่นถือเขา
ประตูหลังพุ่นเด้ซัน ประตูทั้งหลังพุ่นอ้าวเกือบเพียป่านี่พี่น้องเลย
ถือเข้าห้องน้ำห้องในแจ๊บเบิ่งดูหั่น
ทุละถือเกือบเพิ่นไปยักแพงอะนะ
ย่านเขาเข้าไปเศร้าเลย
พุ่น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 
ทั้งหลังเด้
พุ่นน่ะ
ตายหาเกือบ
พุ่นพุ่น
แล้วเวียกแล้วงานบ่เกือบเฮียบาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ย
ในเฮือนพุ่น
อันนั้นน้องลูกนะ เบิดเมื่อว่าบ่มีเกิบแล้ววะ
เกือบหาย บุมีรถขี่เมื่อขี่เมื่อจากไหน
<laughs> ตอนมาก็มาดีๆตอนเมื่อเมื่อตีนเปล่าเนาะ
ตอนเมื่อก็เมื่อตีนเปล่า
ยังน้ำทองน้ำใส่พกพกเมื่อจักอันนี้
โอ้มึงกับมึงกูเนี่ย
ยังพกเมื่อ <laughs> ยังพกเมื่อจกไม่เบิด
มึงจกแบบแม่ จกแบบ
ยังเห็นชนชนนี่
เดี๋ยวชวนมาทุกคนก่อนจ้าชาไทยไปกัน
ชนชนนี่แหละ <laughs> โอ้ยพี่น้องกินข้าวกินน้ำอิ่มอยู่หรอวะเห็นว่าอยู่แบบบ่อิ่มไปเล่าไปคานกันเด้อนะเชอ เออโว้ยอันนี้บ่อันขี้ได้ขี้ได้นี่บ่
พวกกูมา
ไปหัวกูมา
ใครที่ไล่เขายังเอาไปได้เลย
เอ้ยพี่น้องเลย
อยากกินขนมได้
อ้าวบ่มีว่าซะในผ้าขอนเพิ่นแล้วเป็นญาติแล้ว
บัวอยากเมื่อน่ะอยากกินขนมอีได้ไม่เท่าซ่า
เข้าไปหาแล้วเฒ่าซา
เว้ยว่าแบบไปบุกรถลูกหลานน้ำมันอะไรกู
พักเพิ่นเรือบ่ล่ะ
พักเหลือบ่
เออเราให้ห้องช่องแตกกินนี่เนาะบ่ได้เอาเรือบอกอยู่ใจเย็นๆว่ะ
ต่ำลุง
เอาแม่ไหมไปจับเอาไป
ป้าแม่งกันเน่าใช่ไหมแม่แล้วไปเอาไหม
เอาไปแล้วเดี๋ยวป้าเตอร์แล้วสิเลือกแต่ผักกะหล่ำแหละเอาไปคั่นส้ม อืมไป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 ชมมึงไปไปชมมึงไป
แทนให้นี่
อ่ะพี่พี่ เดี๋ยวคักแล้วบอกทางนี้เชะเชะ อืมมีแต่ผู้เฒ่าผู้โอ้คนนี้ทางนี้เชะเชะเชะ อ่ะแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเพิ่นก็เมื่อเวียกไผมาเวียกมันบัดนี้เนาะโดยโดยโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ จบลงด้วยดีพี่น้องเอ้ย ทางแม่ใจดีเพิ่นก็บ่ได้อยู่น้ำซ้ำเนาะเออพี่น้องเอ้ยเสียดายแต่ก็บ่เป็นหยังทางแม่เพิ่นก็ยุ่งยากเวียกคือกันเนาะเพิ่นชดช่วยมาซำนี้ก็ป้าเป็นบุญเป็นคุณทางของปะเตอร์ลุงจอยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บุญล้นทับอีดีแด้อันนี้ได้เพิ่นจังว่าเนาะพี่น้องเอ้ย อ่า เฮ้ ป้าไปใช้ลูก ป้าได้ไปล้างถ้วยได้ไปเฮาก็ไปล้างถ้วยได้ไปไปไปกินข้าวกินน้ำอิ่มได้พี่น้องเอ้ยเก็บเสื้อเก็บสาดได้ปะเนี่ย เออปะเตอร์พูดพูดพูดน่ะน่ะเห็นบ่ปะเตอร์น่ะ ไปไปสำหรับคลิปนี้แมงเซอร์สิขอตัวจบคลิปเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสบายดีบัดจุกูทุกคนเด้อเนาะ